สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ ดวงรายวันประจำวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 พี่น้องที่สนใจในเรื่องดวงแนวทางชีวิตข้อคิดโอกาสโชคลาภมาดูกันเป็นแนวทางนะครับ ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าพยากรณ์แบบกว้างๆไม่ได้จำเพาะว่าเป็นดวงท่านผู้ใดโดยเฉพาะนะครับ ส่วนท่านที่ อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามได้นะครับตรงที่ขึ้นตรงนี้นะครับ เอาละครับทีนี้มาดูกันว่าดวงของแต่ละคนแต่ละวันเกิดจะเป็นอย่างไรบ้างใน เรื่องของการงานการเงิน ความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีหรือไม่มาดูกันครับ เริ่มจากดวงคนวันอาทิตย์กันนะครับ ชาววันอาทิตย์วันนี้ดวง เป็นอย่างไร งานเงินความรักอุปสรรค มีหรือไม่จะมีโชคลาภหรือไม่มีอะไรที่ควรระวังมาดูกันครับ คนวันอาทิตย์ครับ วันนี้นะครับบรรยากาศดีขึ้นนะครับ ก็มีการเริ่มต้นใหม่ มีการแก้ไขปัญหาที่มันเคยมีมาก่อนได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการเงินเรื่องความรักด้วยนะครับก็จะมีโอกาสดี คือสุขภาพนี่ก็จะเริ่มดีขึ้น อาจจะพักฟื้นหน่อยนะครับอย่าใจร้อนสำหรับคนที่มีปัญหาสุขภาพ รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น4ดาบนะครับ4ดาบคือการดูแลสุขภาพการฟื้นฟูสุขภาพ ค่อยเป็นค่อยไป อย่าใจร้อน โอกาสดีๆกำลังจะมา สำหรับปัญหาต่างๆที่เคยเจอก็จะค่อยๆคลี่คลายบางเรื่องอาจจะช้าหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร โอกาสเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทบทวนอย่าใจร้อนจนเกินไปสุขภาพของท่านก็จะค่อยๆดีขึ้น ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นอัศวิน ไม้เท้า นี่ก็คือการเริ่มต้นออกเดินทางการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การก้าวไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นกว่าเดิม สำหรับคนที่ มีไฟมีแรงมีอนาคตรออยู่ก็จะมีโอกาสการงานก็จะดีขึ้นเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ด้วยความเข้มแข็งโอกาส จะสำเร็จก็ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็นเด็กถือ เหรียญนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ดี ลูกน้องสำหรับคนที่มีลูกน้องลูกหลาน ทุกคนก็ มีส่วนร่วม ในกิจกรรมดีๆในการสร้างสรรค์สิ่งดีๆรายได้การเงินก็เริ่มดีขึ้นที่สำคัญคือความรู้สึกอารมณ์จิตใจก็เบิกบานไปด้วยครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำหรือ โชคลาภสำหรับคนวันอาทิตย์ เป็น หกถ้วยนะหกถ้วยนี่ดีนะครับโชคลาภมีวันนี้ ไม่คิดว่าจะได้ก็ได้เงินที่ทำท่าว่าจะหลุดลอยไป ก็ กลับมาซะอย่างนั้นนะครับมีโชคลาภเข้ามาการเงินที่เคยมีปัญหาก็แก้ไขได้การงานที่ไม่ก้าวหน้ามีอุปสรรคก็จะเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้น คนรักที่รอก็จะกลับมาได้ข่าวคราวได้บรรยากาศดีๆมีของขวัญของฝากคือมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น สรุปดวงคนวันอาทิตย์วันนี้ จะมี แนวโน้มที่ดีขึ้นเริ่มต้นเดินหน้าต่อไปได้การงานก็เติบโตขึ้นมั่นคงขึ้นเปลี่ยนแปลงงานหรือว่าได้งานใหม่มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ส่วนคนที่มีปัญหาก็รอการสะสางโอกาสก็จะเข้ามาเรื่อยๆสิ่งที่ผิดพลาดอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงจากอดีตก็จะผ่านพ้นไปได้การงานก็จะกลับมาได้งานไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวการเงินดีโชคลาภมีได้รับเงินแบบฟลุกๆไม่คิดว่าจะได้ก็มีโอกาสความรักก็ดีงามกลับมาเข้าใจกันได้คนรักกลับคืนมา มีของขวัญของฝากบรรยากาศดีชีวิตสมหวังสดชื่นขึ้นนะครับ ทีนี้เป็นดวงคนวันจันทร์นะครับชาววันจันทร์ดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของ การงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตโชคลาภโอกาสมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันจันทร์นะครับวันนี้ ก็เริ่มต้นด้วยความรอบคอบระมัดระวังนะครับสัปดาห์ใหม่เริ่มต้นได้สุขุม มีการจัดการมีการวางแผนดีๆแต่คนที่รอโอกาสรอคนรักรอความรักนะครับคือการรอคอยนั้นก็ต้อง มีเวลาเหมือนกัน อาจจะมีเรื่องที่จะต้องคิดต้องแก้ไขต้องสะสาง หรือไม่ก็มีปัญหาบางอย่างเข้ามาอยู่เหมือนกัน รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็นอัศวินถ้วย อัศวินถ้วยก็คือการเริ่มต้นวันนี้ ไม่กระฉับกระเฉงเท่าที่ควรอาจจะเฉยๆอาจจะติดอยู่กับ การพักผ่อนยังเหมือนกับว่าคนยังไม่พร้อมที่จะ ตื่นขึ้นมารับบรรยากาศใหม่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของความรู้สึกอารมณ์สิ่งที่รอคอยมันช้ามันเฉื่อย รวมทั้งการรอเกี่ยวกับความรักด้วยก็ยังช้าได้เฉื่อยอยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นราชาถ้วยนะครับนี่ก็ยัง หนักไปกว่านั้นอีกนะครับบางคนคือ เหนื่อยท้อเหมือนว่ากำลังใจยังไม่ฟื้นประมาณนั้นนะครับร่างกายด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกจิตใจหวั่นไหว อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเข้มแข็งนั่นแหละจริงๆแล้วอยากจะก้าวไปข้างหน้าแบบที่เราควรจะทำแต่ว่าบางทีก็อาจจะเหมือนกับว่ามันมีอะไรมาฉุดมาเหนี่ยวมารั้งไว้อยู่นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับนี่ก็เป็น8ดาบนะครับนี่ก็เป็นภาวะที่ รู้สึกอึดอัด กับเหตุการณ์กับสถานการณ์บางอย่าง สุขภาพก็ยังไม่ค่อยเต็มที่ แถมยังมีภาระมีอะไรเข้ามากดดันอีกด้วย หนักแน่นเข้าไว้นะครับค่อยๆแก้ไข อะไรที่เป็นปัญหาก็ รอนะครับเรียนรู้พัฒนาทีละอย่างทีละเล็กทีละน้อย คือเราต้องผ่านนั่นแหละแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อย่าใจร้อนจนเกินไปนะครับแก้ไขทีละจุดทีละอย่างอะไรเป็นอุปสรรคอะไรเร่งด่วนอะไรรอแยกแยะให้ออก ต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาส แนวทางข้อแนะนำหรือว่าโชคลาภของคนวันจันทร์นะครับเป็น10เหรียญนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ปัญหาก็มีแต่ว่าท่านต้องมีวิธีการที่จะจัดการปัญหาต่างๆได้นะครับด้วย วิธีการเฉพาะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันคือประสบการณ์ความสามารถยังมีพร้อมที่จะรับมือการงานก็จะเด่นขึ้นดีขึ้น คือจัดการการบริหารต่างๆก็เริ่มเป็นระบบคือเราอาจจะเหนื่อยอาจจะอ่อนล้ามาในบางช่วงบางเวลาแต่สุดท้ายแล้วหน้าที่ก็ต้องทำงานก็เดินหน้าต่อไปสามารถจัดการบริหารให้ได้เดินหน้าต่อไปได้งานก็จะมีความคืบหน้าขึ้น การเงินนี่ดีนะครับสำคัญเลย มีโอกาสที่จะได้รับเงินมีโชคลาภมีเงินค่าตอบแทนมีผลประกอบการมีเงินก้อนจำนวนไม่น้อยเข้ามา ความรักก็เริ่มดี ครอบครัวนะครับส่วนครอบครัวก็เข้าใจอบอุ่นลูกหลานบริวารด้วยนั่นเป็นบรรยากาศที่ยังดีมีโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าบางอารมณ์ความรู้สึกอันนี้ก็ต้องแก้ไขครับ สรุปดวงคนวันจันทร์นะครับวันนี้อาจจะอึดอัดเฉยช้ารู้สึกเหนื่อยท้อแท้เหมือนจะหมดกำลังใจนะครับก็ค่อยๆฟื้นขึ้นมานะครับพยุงตัวเองออกจากที่นอนว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ แล้วก็เดินหน้าต่อไปนะครับอาบน้ำแต่งตัวเริ่มต้นทำงานก็พลิกชีวิตได้ ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับการงานก็ยังดีมีโอกาสมีการเงินที่ดีๆรออยู่นะครับมีโอกาสได้รับเงินจำนวนไม่น้อยด้วยความรักก็ดูดีครอบครัวอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันก็ยังเป็นบรรยากาศด้านที่ ดีไม่น้อยนะครับสำหรับคนวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันอังคารนะครับชาววันอังคาร ดวงในวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันอังคารครับวันนี้ก็ มองไปถึงอนาคต นะครับคืออะไรที่เป็นปัญหาก็แก้นั่นแหละไม่ใช่ว่าไม่แก้แต่ว่าอนาคตดีๆรออยู่ เริ่มต้นงานใหม่วันใหม่สดใสขึ้นมีความมุ่งมั่นมีสิ่งดีๆรออยู่นะครับ รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นะครับมาดูตรงที่อารมณ์ก่อน4ถ้วย4ถ้วยคือความรู้สึกที่มันยึดอยู่กับประเด็นความรักมากเกินไป ตั้งเป้าหมายคาดหวังว่าเชิญควรจะได้อย่างโน้นอย่างนี้ จากคนรักหรือว่าจากความรักนั่นแหละ แต่มันอาจจะยังไม่ถึงจุดที่มันมีความสมบูรณ์เหมือนที่คิด ก็เกิดอารมณ์ไม่ดีหงุดหงิดไม่พอใจ มีความทุกข์ตามมานะครับอันนี้ก็ต้องแยกแยะ มองไปถึงด้านที่ดีวันนี้ควรจะมีสิ่งดีๆเข้ามาด้านที่ดีก็ยังมีนะครับก็อย่ามองแต่ด้านที่มันไม่ดีอย่างเดียว ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น2ไม้เท้า ชีวิตคือการเดินหน้าต่อไปนะครับ มีงานรออยู่มีตำแหน่งรออยู่มีการเปลี่ยนแปลงดีๆรออยู่นะครับรวมทั้งงานพิเศษก็ยังรออยู่เช่นเดียวกันนะครับอาจจะหมายถึงการเดินทางด้วยการไปทำงานที่ใหม่มีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆเข้ามาในช่วงเวลานี้ การเงินก็ดีหมายถึงค่าตอบแทนมีรายได้เข้ามาด้วยนะครับส่วนความรักนะครับก็ค่อยพัฒนาได้นะครับอันนี้โอกาสของชาววัน อังคารนะครับยังมียังเปิดกว้างนะครับค่อยเป็นค่อยไปชีวิตยังดีขึ้นกว่าเดิม ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็นเด็กถือ ไม้เท้านะครับอันนี้ก็คือบทบาทหน้าที่ แต่ละคนก็จะเริ่มมีบทบาทชัดเจนขึ้นตามสิ่งที่ตัวเองรับผิดชอบ เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้บริหารก็ต้องเน้นไปที่ลูกน้องพนักงาน ให้คำแนะนำให้แนวทางคนเป็นครูบาอาจารย์ก็เน้นไปถึงลูกศิษย์ลูกหา พ่อแม่ก็ลูกหลานบริวารที่ต้องดูแลเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นบทบาทเป็นหน้าที่อีกประการหนึ่ง สำหรับคนที่เพิ่งเรียนรู้เริ่มต้นใหม่ก็มีโอกาสที่จะได้รับคำชี้แนะแนวทางจากคนที่มีความรู้จากผู้ที่มีประสบการณ์ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำสำหรับคนวันอังคารนะครับเป็น7เหรียญ การเงินโชคลาภมีเงินนะครับวันนี้เงินเข้ามีรายได้ดีขึ้นเพียงแต่ว่าก็ต้องบริหารวางแผนจัดการเกี่ยวกับการเงินควบคู่กันไปด้วย สรุปดวงคนวันอังคารวันนี้นะครับก็อาจจะมีอารมณ์ที่มันติดอยู่กับบางเรื่องบางอย่าง ชวนให้หงุดหงิดไม่พอใจนะครับแต่ถ้ามองไปถึงภาระหน้าที่บทบาทต่างๆมัน รออยู่เพราะฉะนั้นจะมัวแต่กังวลมัวแต่เครียดคิดเล็กคิดน้อยอยู่คงจะไม่ไหวนะครับอันนั้นก็ต้องพักไว้สิ่งดีๆยังมีเริ่มต้นสร้างงานสร้างอาชีพได้ตามบทบาทของตัวเอง มีงานใหม่งานใหม่งานที่ดีขึ้นกว่าเดิมรออยู่มีสัญญาใหม่ๆรออยู่มีเพื่อนร่วมงานใหม่รออยู่มีคนที่ต้องรับผิดชอบให้เรารับผิดชอบรออยู่นะครับก็ต้องเดินหน้าต่อไปรายได้การเงินเริ่มดีขึ้นความรักที่ว่ารอก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับวันนี้โชคลาภการเงินก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี จัดการบริหารสำคัญระบบก็จะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันพุธนะครับพี่น้องชาววันพุธดวงวันนี้ เป็นอย่างไรดีไม่ดีการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางโชคลาภจะมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันพุธวันนี้ก็ถือว่าเด่นนะครับ งานการเริ่มต้นได้ดี ก้าวสู่ความรุ่งเรืองได้ เพียงแต่ว่าอาจจะมีคน มาทำให้เกิดเรื่องเดือดร้อนได้ต้องระวังในจุดนี้ ส่วนรายละเอียดของดวงมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น7ไม้เท้า งานก็คือเริ่มต้นก็ดูเหมือนว่าท่านจะพบการทดสอบ ว่าต้องทำโน่นนี่นั่นต้องเข้มแข็งต้องแก้ไขต้องเอาจริงเอาจัง กับการงานแล้วท่านจะผ่านได้บางคนก็มี การสัมภาษณ์งานการแข่งขันมีการคัดเลือก แน่นอนมีคู่แข่งด้วยอันนี้ก็เอาจริงเอาจังเช่นเดียวกันนะครับอาจจะเหนื่อยแต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ละความพยายาม แล้วจะประสบความสำเร็จนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น3ไม้เท้านะครับก็เริ่มเดินหน้าต่อไปได้การงานนะครับอาจจะมีการเดินทางมีงานอบรมสัมมนา ทำงานเป็นหมู่เป็นคณะศึกษาเพิ่มเติมรออยู่นะครับวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์วางแผนดีๆเดินทางไปทำอะไรกิจกรรมอยู่ตรงไหนบ้างพบเจอลูกค้าที่ไหนใครเป็นอย่างไรคือมีการจัดการเป็นระบบมากขึ้น ก็อาจจะมีการทำสัญญาใหม่ๆคุยเรื่องงานใหม่ ก็เกิดขึ้นได้ เรื่องของการเงินมีรายได้มีเงินเข้ามาหมุนเวียนในวงจรของการเงินของท่านธุรกิจของท่านมีผลประกอบการมีกำไร มีเงินเข้าความรักก็อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับอันนี้คือ เริ่มดีขึ้น เป็นเช้าวันจันทร์ที่สดใสครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับนี่เป็น7ดาบอันนี้ก็ต้องระวังแล้วทีเนี้ย สิ่งที่เป็นปัญหาคือเรื่องราวที่เกิดจากคนบางคนเข้ามาแทรกแซงเข้ามาทำให้ความเดือดร้อนเกิดขึ้น ทำให้เกิด ข้อผิดพลาดหรือไม่ก็ทะเลาะวิวาทกันได้ อันนี้ก็ต้องตรวจสอบ ที่ไปที่มาของคนบางคน ป้องกันไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางโชคลาภข้อแนะนำของคนวันพุธนะครับเป็นเดอะซันเส้นทางของดวงอาทิตย์ ดวงตะวันเจิดจ้าสดใส โชคใหญ่กำลังมาชีวิตจะดีขึ้นจะพลิกสถานการณ์พลิกวิกฤตได้รุ่งเรืองรวดเร็วมีอำนาจบารมีครับ สรุปดวงคนวันพุธวันนี้เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ด้วยความหวังด้วยโอกาสอาจจะมีการแข่งขันมีการคัดเลือกมีการที่เข้ามีกฎเกณฑ์เข้ามาเกี่ยวข้อง ทำจริงลงมือทำและประสบผลสำเร็จการทำสัญญาการเจรจาธุรกิจต่างๆดีขึ้นการเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาให้บริหารให้ดูแลความรักก็เริ่มดีแต่ตรงนี้อาจจะมีปัญหานะครับคือต้องระวังคนบางคน ที่อาจจะมาสร้างความเดือดร้อนนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนส่วนด้านที่ดีโอกาสวันนี้โชคใหญ่กำลังจะมาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงจะรุ่งเรืองขึ้นก้าวหน้ามีชื่อเสียงมีความสำเร็จดีๆใหญ่ๆรออยู่ครับ ทีนี้เป็นดวงคนวันพฤหัสบดี ชาววันพฤหัสบดีดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสมีหรือไม่มาดูกันครับ คนวันพฤหัสบดีวันนี้นะครับมีเรื่องของการเดินทางความเร่งรีบเข้ามาเกี่ยวข้อง อารมณ์ก็สำคัญนะครับจิตใจถ้าดีนิ่ง ก็คิดงานได้ มีความสดใสมีความสำเร็จรออยู่แต่ว่าปัญหารอบๆตัว มันยังเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องทำให้ได้ รับมือกับปัญหา แล้วก็สร้างงานให้ได้โอกาสยังมี รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1เป็น5เหรียญ5เหรียญเนี่ยคือเรื่องเงินการเงินวันนี้ มีรายจ่ายมีเรื่องจำเป็นต้องใช้เงินจำนวนเยอะ บางทีไม่ได้คิดมาก่อนไม่รู้ตัวมาก่อนว่ามีความจำเป็นตรงนี้อยู่ ก็ฟังคลิปนี้ดูคลิปนี้ก็ต้องระวัง ทบทวนเงินของเราว่ามีเท่าไหร่ ใช้จ่ายอะไรให้เป็นระบบมากขึ้นครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็นอัศวินดาบ อัศวินดาบคือช่วงเวลาของการเริ่มต้นที่มีความเร่งรีบในวันนี้นะครับอาจจะมีงานสำคัญสำคัญรอให้แก้ไข มีปัญหาเร่งด่วนเข้ามาหรือไม่ก็มีการเดินทางที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับย้ายจากตรงนี้ไปที่ใหม่ ความเคลื่อนไหวก็เร่งรีบเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีความเหนื่อยอยู่ ในความเร่งรีบนั้นด้วยนะครับแต่ก็เป็นภาระที่หยุดไม่ได้ต้องเดินหน้าเพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น1ถ้วยอันนี้ดีนะครับเรื่องของ โอกาสบรรยากาศดีๆยังมีนะครับ ความคิดสร้างสรรค์การงานการเจรจาธุรกิจ หรือไม่ก็ประเด็นความรักด้วยนะครับความเข้าใจกันยังมีนะครับก็เอาตัวนี้เป็นแรงส่งเป็นแรงผลัก ก็เดินหน้าต่อไปได้สร้างโอกาสใหม่ๆได้ชีวิตก็มีความสดใสมีความสำเร็จรออยู่ ต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภ ของคนวันพฤหัสบดีเป็น10ดาบ ก็ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ควรระวังนะครับวันนี้ ความเจ็บไข้ได้ป่วยต้องระวังนะครับจะมากจะน้อยมันก็ทำให้เรา รู้สึกไม่ดีนั่นแหละนะครับคือมีปัญหามีความเดือดร้อนหรือไม่ก็เรื่องต้องระวังนะครับก็ฝากกันไว้ สรุปดวงคนวันพฤหัสบดีวันนี้งานมีความเร่งด่วนในการแก้ไขในการเดินทางอาจจะย้ายงานย้ายที่ทำงาน การเงินวันนี้มีรายจ่ายที่มันมากเป็นพิเศษรออยู่ต้องระวัง ความรักดีเข้าใจซึ่งกันและกันและก็บรรยากาศของการทำงานภาพรวมแล้วยังดูดีมีอนาคตสดใสรออยู่นะครับและสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมคือปัญหาของสุขภาพสำหรับชาววันพฤหัสบดี ต่อมาเป็นดวงคนวันศุกร์นะครับชาววันศุกร์ดวงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิต โชคลาภโอกาสมีหรือไม่มาดูกันครับ ชาววันศุกร์ครับวันนี้ก็เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงได้หลายเรื่อง งานก็อาจจะเปลี่ยนงานคือเป็นคนที่ ไม่ชอบอยู่กับที่นานๆอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเดินทางจิตยึดอยู่กับความสนุกสนานประมาณนี้นะครับงานก็มีโอกาสงานจ็อบงานฟรีแลนซ์การเงินดีรายได้เข้านะครับแต่อย่างไรก็ตามมีจุดที่ต้องระวังแบบมากด้วย รายละเอียดของดวงมีอะไรบ้างนะครับมาเริ่มต้นจาก The Fool นะครับเป็นไพ่พยากรณ์ที่สำคัญนะครับคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง คือจิตใจวันนี้ยังติดการเปลี่ยนแปลงคือไม่ชอบอยู่กับที่นานๆ เปลี่ยนงานก็ดีนะครับคืออยากจะเปลี่ยนงานนั่นแหละคือใจมันเดินหน้าต่อไปแล้วนะครับบางคนก็ไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากจำเจอยู่กับที่นานๆก็เบื่อก็เลยมีการเปลี่ยนแปลงได้งานใหม่ขึ้นงานใหม่รับงานใหม่งานจ็อบงานฟรีแลนซ์ประมาณแบบนี้สนุก การเงินรายรับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่รายจ่ายก็ใช้จ่ายไปเพื่อความบันเทิง การพักผ่อนกิจกรรมมากเป็นพิเศษ ประเด็นความรักอาจจะกำลังเปลี่ยนแปลงความรักด้วยในช่วงนี้นะครับหรือไม่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะรักใครสักคน ก็ดูกันไปก่อนประมาณนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่2เป็น8เหรียญ การเงิน การงานพิเศษนะครับวันนี้ก็เด่นนะครับงานจ็อบงานฟรีแลนซ์งานที่ใช้ทักษะความสามารถส่วนตัว แล้วก็รายได้ดีด้วย ใครที่มีความสามารถก็มองหาโอกาสให้กับตัวเองนะครับเป็นจุดเด่นของคนวันศุกร์วันนี้นะครับด้านใดด้านหนึ่งทำงานได้ประกอบอาชีพได้ ได้ทั้ง เงินได้ทั้งกล่องด้วยวันนี้นะครับ ต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น4เหรียญนะครับย้อนกลับไปที่เดอะฟูลนะครับคือใช้จ่ายเงินเยอะเพราะฉะนั้นก็มี4เหรียญเข้ามาเรียกว่ามาเบรกไว้นิดหนึ่งว่าวันนี้นะครับจะให้ดี ต้องระวังเรื่องของการเงินใช้จ่ายแบบพอเพียงประมาณนั้นนะครับคือรู้ค่ารู้จักจัดการบริหารให้เป็นระบบหน่อย อย่าใช้จ่ายแบบตามอำเภอใจคืออยากจะทำอะไรก็ทำอยากจะซื้ออะไรก็ซื้ออันนั้นก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ ทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำสำหรับชาววันศุกร์นะครับเป็น Tower ด้วยนะครับนี่เป็นข้อแนะนำที่ค่อนข้างว่าต้องจริงจังนิดหนึ่งนะครับสำหรับคำแนะนำแบบนี้นะครับคืออาจจะเจอปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นแบบที่เราไม่คิดว่าจะเจอ ไม่คาดฝัน หรือไม่ก็เจอแบบเร่งด่วนมาแบบไม่รู้เหนือรู้ใต้นะครับมาแล้วทำให้เกิดความ เสียหาย เจออุปสรรคแบบมากๆก็ต้องระวังนะครับคนเดินทางขับรถใช้ถนนทั้งหลายทั้งปวงต้องรอบคอบไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต อันนี้ก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับคือจะไปถามหาเลยว่าเมื่อไรจะเจออย่างไรอันนั้นก็ เป็นการดำเนินชีวิตที่ว่าประมาทไม่ดีนะครับวันนี้ก็คือมีสติดีกว่านะครับไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต สรุปดวงคนวันศุกร์วันนี้ก็เป็นว่าไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตข้อสำคัญเลยนะครับจะทำอะไรขอให้รอบคอบรัดกุมแนวทางดวงคือการเดินทางการพักผ่อนหย่อนใจกิจกรรมเสริมเปลี่ยนงานได้งานใหม่เริ่มต้นงานจ็อบงานฟรีแลนซ์การเงินดีขึ้นรายรับเข้ามาตลอดแต่ว่าข้อเสียคือใช้จ่ายเยอะด้วยอาจจะเสียเงินเยอะด้วยถ้าไม่รอบคอบเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระวังความรักยังมีการเปลี่ยนแปลง นะครับอันนี้ก็ต้องเรียนรู้หรือไม่ก็บางทีก็เป็นความสุขความพอใจของแต่ละคนด้วยก็เป็นเรื่องที่ นักพยากรณ์ก็ ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะครับคือบอกได้อธิบายให้ฟังได้แต่ว่าแนวทางก็เป็นเรื่องที่เราเลือกเองนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางว่าวันนี้อย่าประมาทในการดำเนินชีวิตครับ ต่อมาเป็นดวงคนวันเสาร์ ชาววันเสาร์ดวงวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักอุปสรรคแนวทางชีวิตหรือว่าโชคลาภโอกาสนะครับมาดูกันครับ คนวันเสาร์วันนี้ดวงเด่นนะครับ Emperor รออยู่นั่นคือดวงของจักรพรรดิวันนี้ก็มีชื่อเสียงมีความสำเร็จการงานโดดเด่นขึ้นมั่นคงขึ้น ดีนะครับเพียงแต่ว่าบางทีอาจจะตกอยู่ในกับวังวนบางเรื่องบางอย่างนะครับอันนี้เป็น สิ่งที่เล็กน้อยถ้ามองไปถึงผลลัพธ์ที่ดี รายละเอียดของดวงนะครับมาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่1นั่นคือ The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือในใจ การที่มันตกอยู่ในภวังค์บางอย่างที่ตัดสินใจไม่ได้ ก็สับสนก็หาทางออกไม่เจอประมาณนี้แหละนะครับเป็นเรื่องของอารมณ์ ต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Emperor นี่ดวงจักรพรรดิคนวันเสาร์ มีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก้าวสู่ความสำเร็จก้าวสู่ความมั่นคงได้รุ่งเรืองขึ้น ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงมีบารมีได้มีตำแหน่งใหญ่โตขึ้นคนทำงานส่วนตัวก็จะ มีงานใหญ่ประสบความสำเร็จแบบไม่น่าเชื่อ การเงินดีมั่นคงขึ้นความรักกับคนต่างชาติกำลังมาแรงครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3เป็น ราชาไม้เท้านี่ก็งานเด่นมั่นคงรักษาระดับมาตรฐานได้มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือด้วยคือดีในเรื่องของการงานเด่นสุดๆทีนี้มาดูส่วนที่เป็นเรื่องโอกาสแนวทางข้อแนะนำโชคลาภคนวันเสาร์นะครับเป็น Justice เป็นเรื่องที่ดี โชคลาภก็ว่าได้แต่มันหมายถึงความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมด้านงานด้านการแก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดอะไรที่มันล้มเหลวมาก่อนก็แก้ไขได้ก็เป็นช่วงเวลาที่เปลี่ยนแปลงเป็นโชคทางด้านนโยบาย โอกาสทางด้านนโยบายแก้ไขปัญหาต่างๆได้ดีสำเร็จรุ่ล่วงและก็ก้าวหน้าต่อไปนะครับ สรุปดวงคนที่เกิดในวันเสาร์วันนี้ก็ดวงเด่น เด่นมากพดวงจักรพรรดิการงานดีขึ้นไม่ว่างานประจำงานส่วนตัวมีความยิ่งใหญ่มีความสมบูรณ์อำนาจบารมีชื่อเสียงเกียรติยศ การเงินดีเยี่ยมรับทรัพย์จำนวนมากๆคือรับแล้วก็มั่นคงขึ้นนะไม่ใช่ว่าได้มาใช้จ่ายออกไปหมด ความรักก็ ยิ่งใหญ่ คนที่มีความรักคนต่างชาติดูเหมือนว่ากำลังไปได้ดีได้สวยด้วยนะครับและก็แก้ไขปัญหาข้อผิดพลาดจากอดีตได้ทำสัญญาเจรจาอะไรใหม่ๆได้มองแล้วภาพรวมๆวันนี้คนวันเสาร์ดวงดีเด่นดังประสบความสำเร็จนะครับ เอาละครับก็พยากรณ์ดวงของ พี่น้องมา ครบทุกวันเกิดแล้วนะครับบอกเล่าสู่กันฟังพอเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับสิ่งที่ดีก็บอกว่าดีอะไรที่ไม่ดีก็ตักเตือนกันให้คำแนะนำไปนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณเอาเลือกเอาว่าอะไรดีอะไรไม่ดีนะครับขอบคุณที่มาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจหมอฮักวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่สดใสสมหวังสมบูรณ์มั่นคงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ